ตบมือเปาะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาปิดปากรูดซิป ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งสมาธินะคะ เด็กๆจ๋า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูหลีอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรคะ มีใครทราบบ้าง อ่าเป็นวันอังคารนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งวันเราจะได้เจอกันแล้วเนาะเด็กๆจ๋าคิดถึงครูหลีกับพี่อายกันหรือยังคะ อ่าวันนี้นะคะครูหลีนะคะมี การทำกระดาษนะคะ วิธีที่หนึ่งมาให้เด็กๆทดลองทำกันค่ะ วิธีที่หนึ่งของน้องน้ำหวาน น้องซุลลี่แล้วก็น้องทิตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งเลยคืออะไรคะ คืออะไรไหนใครทราบบ้าง เขาจะนิยมเอาใส่ในขนมไทยเพื่อให้มีกลิ่นหอมคืออะไรคะ ใบเตยนั่นเองค่ะ สองคืออะไรคะ คืออะไร ตะแกรงนะคะ สามคืออะไรคะ กะละมังสี่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรลูก เครื่องปั่นแล้วก็ห้านะคะก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันก่อนดีกว่านะคะว่าทำยังไงให้เป็นกระดาษนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะบอกว่าให้นำใบเตยมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนที่สองให้นำใบเตยแล้วก็น้ำเปล่าใส่ลงไปในเครื่องปั่นจากนั้นปั่นให้ละเอียดนะคะ ขั้นตอนที่สามปั่นละเอียดแล้วเราก็จะนำใบเตยที่ปั่นละเอียดแล้วมาใส่ในตะแกรงนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ใส่ในตะแกรงเรียบร้อยแล้วก็ต้องนำไป ตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้าคือลอกกระดาษออกนั่นเองค่ะ เด็กๆจ๋าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเอาใบเตยมาทำอะไรคะลูก ทำอะไร ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าเวลาลูกใช้กรรไกรนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นกรรไกรมันจะ ตัดนิ้วลูกได้นั่นเองอ่ะครูหลีเริ่มตัดเลยนะคะ เด็กๆก็เริ่มตัดไปพร้อมกับครูหลีได้เลยนะคะ ลูก ครูหลีก็จะตัดใบเตยให้หมดทั้งกำนี้เลยนะคะ อ่าเด็กๆจ๋าและนี่ครูหลีก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆจ๋าขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่งั้นมันอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นกันเลยนะคะลูก เด็กๆจ๋าปั่นให้ละเอียดเลยนะคะลูกดูเลยให้มันละเอียดเลย อ่าของครูหลีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูหลีก็จะเปิดดูซิว่ามันละเอียดไหม อ่าโอเคของครูหลีได้แล้วนะคะ ครูหลีก็จะเอากะละมังมารองเอาไว้นะคะ แล้วครูหลีก็จะ เทใบเตยลงไปแบบนี้ เทให้หมดเลยนะ อ่ะพอเทหมดแล้วนะคะครูหลีก็จะ เกลี่ยให้มันเท่าเท่ากัน เอาน้ำออกก่อนสักนิดหนึ่ง อ่ะก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้คล้ายๆกับอะไรคะเด็กๆคล้ายๆกับอะไร <laughs> ขี้ช้างนั่นเอง คล้ายๆกับขี้ช้างเลยอ่ะเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาร่นในน้ำอีกทีนึงนะคะเพื่อเกลี่ยให้มันเข้ากันนะคะ ก็จะทำแบบนี้ เกลี่ยไป ของเด็กๆถึงขั้นตอนไหนกันแล้วคะลูก ถึงขั้นตอนนี้หรือยัง อ่าครูหลีก็จะยกขึ้นมาดูว่าได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็จะเกลี่ยใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าเด็กๆว่าได้หรือยังคะ เด็กๆว่าของครูหลีได้หรือยัง เท่ากันหรือยังเอ่ย อ่าเท่ากันเรียบร้อยแล้วครูหลีก็จะเอา ใบเตยที่อยู่ในตะแกรงนะคะไปตากแดดให้แห้งนะคะและเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ามันจะกลายเป็นกระดาษหรือเปล่านะคะ ไปค่ะแล้วเราก็จะเอาใบเตยนะคะไปตากแดดกันนะคะเด็กๆจ๋า อ่ะครูหลีก็จะตั้งตากแดดเอาไว้ตรงนี้ เลย แล้วก็รอให้มันแห้งนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะคะ อ่าเด็กๆจ๋าและนี่นะคะ ใบเตยที่มันแห้งแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นกระดาษไหมคะ ครูหลีจะลอกแล้วนะ แทนแทนแทนเป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นกระดาษไหมคะ เป็นกระดาษแล้วเย้ ขั้นตอนที่หนึ่งวิธีการทำกระดาษวิธีที่หนึ่งแสดงว่าสำเร็จไหมคะลูก สำเร็จนะคะเอาปรบมือค่ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆทดลองทำกระดาษตามวิธีที่หนึ่งแล้วนะคะ ของน้องซุนลี่น้องน้ำหวานแล้วก็น้องทิตาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมวาดรูปขั้นตอนวิธีการทำกระดาษที่ทำมาจากใบเตยด้วยนะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ แล้วเวลาที่เด็กๆทำการทดลองอยู่เด็กๆ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปหรือว่าอัดวิดีโอส่งมาให้ครูหลีกับพี่อายดูด้วยนะ เด็กๆจ๋าเด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วอย่าลืม เก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ไม่ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเก็บให้นะ เด็กๆต้องเป็นคนเก็บเองนะคะ เด็กๆจ๋า และที่สำคัญช่วงนี้นะคะ มีโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอย่าลืม สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะคะ และอย่าลืมมัน ล้างมือบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย สอง เมตรด้วยนะ อย่าไปในที่ที่คนพลุกพล่านนะคะ เด็กๆจ๋า แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ